สวัสดีค่ะ คลิปนี้สิเว้าเรื่องประโยชน์ของไผ่ให้ฟังเนาะค่ะเนาะพี่น้องเฮา นี่ ไผ่ที่เฮาเอาหน่อเพิ่นมากิน มาต้ม มาแกง มาแปรรูปต่างๆ นี่ล่ะค่ะ ไผ่ ต้นไผ่เฮานี่ล่ะ บ่ว่าสิเป็นไผ่ชนิดใดเนาะ มีประโยชน์เบิดเด้อพี่น้องเด้อ ประโยชน์จากทุกส่วนของไผ่มีประโยชน์เบิดค่ะพี่น้องเฮา มีประโยชน์เบิดเด้ นี่ เฮาสามารถที่สิแปรรูปได้เด้ ถ้าเป็นหน่อไม้หน่อไผ่เนาะ นี่แปรรูปเป็นหน่อไม้ หน่อไม้ดองก็ได้ หน่อไม้ดอง หรือว่าเฮาสิเป็นดองเป็นแบบสับน้อยๆ สับใหญ่ๆ หรือว่าเป็นหน่อก็ได้ หรือว่าเฮาสิมาเฮ็ดหน่อไม้ถุงแบบนี้ก็ได้ แปรรูปไว้เนาะ แล้วก็ลำเพิ่นเด้ บาดเทื่อนี้ สามารถที่สิเอามาเฮ็ดแบบนี้ค่ะ กระด้ง กะต่า กองข้าว แบบนี้เนาะ แคนนี่ก็คือไผ่แคนเนาะ เฮ็ดไผ่แคน เอาเฮ็ดได้หลายๆ เนาะ ผลิตภัณฑ์จากไผ่พี่น้องเฮา ยกตัวอย่างบ่หมดดอก <laughs> เอามาเฮ็ดแบบนี้ก็ได้ค่ะ เอามาประดับก็ได้ ปลูกต้นไม้เฮาก็ได้ นี่ลำใหญ่ๆ แล้วแต่ไอเดียของไผมันเนาะ ใช้ได้เบิดเด้อค่ะ นี่ใช้ได้เบิดเด้อ ไผ่ใช้ได้เบิด เบิดทุกส่วนเลยเนาะค่ะ อีกส่วนหนึ่งเนาะที่เฮาก็ คนก็อาจจะบ่ค่อยใช้เนาะค่ะ แต่ว่าอันนี้คือดินขุยไผ่เด้อพี่น้อง ดินขุยไผ่ นี่เห็นบ่ ใช้ได้ ใช้ลำ ใช้หน่อ ใช้หยังแล้ว ใต้ฮ่มไผ่เฮายังใช้ได้เด้ อันนี้คือการดินขุยไผ่เนาะค่ะ นี่ ผลิต มาเบิ่งเด้อ บัดนี้สิพาเบิ่งผลิตผลเนาะ จากดินขุยไผ่ เฮ็ดหยังว่าซั่น เจ้าเอาดินขุยไผ่มาเฮ็ดหยังว่าซั่นว่า <laughs> เบิ่งเด้อพี่น้อง เบิ่งเด้อ อันนี้คือผลิตผลจากดินขุยไผ่ ดินขุยไผ่สามารถที่สิเอามาผสมกับวัสดุปลูกต้นไม้ได้งามแบบนี้พี่น้อง อันนี้คือผลผลิตของดินขุยไผ่เด้นี่ เอามาผสมกับดิน ใบเพิ่นก็เอาไปหมักเด้ ใบไผ่เห็นบ่ ใบไผ่ก็เอาไปหมัก ลำไผ่ก็เฮ็ดประโยชน์ หน่อไผ่ก็แปรรูปไว้เป็นอาหาร ดินเอามาผสมเครื่องปลูกต้นไม้ ให้ต้นไม้ได้งามๆ แบบนี้พี่น้องเฮา มาเบิ่งภาพรวมเด้อ พี่ ภาพรวม ผลิตภัณฑ์ประโยชน์จากไผ่แหม <laughs> ของเฮาเนาะ ประโยชน์จากไผ่ อันนี้คือให้เบิ่งภาพรวมเนาะ <laughs> ประโยชน์จากไผ่ <coughs> ก็คือ ทุกส่วนของต้นไผ่ เฮาเกิดจากการสังเกตการณ์เนาะ ว่าต้นไผ่เพิ่นก็บ่แล้ง เพิ่นก็ยังเขียวอยู่ บัดนี้รากไผ่เพิ่นก็หลายหลายเนาะ เพิ่นก็ซอยกันหาอาหาร ก็คืออาจจะมีอาหารอยู่หั่น ก็เลยเอาดิน ดินเพิ่นก็เทิงรากเทิงหยังเพิ่นก็เป็นแบบดินร่วนซุยแหม ใต้ฮ่มไผ่แหมพี่น้องเฮา ใต้ฮ่มไผ่นั่นน่ะ เฮาก็ไปเอามาหมักเนาะ เอามาหมัก ใส่ส่วนมากแม่ก็สิหมักล่ะค่ะ หมักใส่ใบไผ่ หมักใส่ใบก้ามปู หรือว่าเอามาเป็นส่วนผสมของ ดินของใบไม้หมักหั่นละ เอามาปลูกต้นไม้แบบนี้ก็งามแบบนี้เด้อค่ะเด้อ อันบ่จักว่าสิว่าจั่งใดเนาะ อันนี้ก็คือการลงมือทำเนาะ ซึ่งทุกต้นเกิดจากเอามีส่วนผสมของดินขุยไผ่ ทุกต้นเฮาเฮ็ดด้วยมือ ทุกต้น ต้นไม้ทุกต้นเนาะค่ะเนาะ ทำเอง ปลูกเอง โดยการเอาดินขุยไผ่มาผสมกับใบไม้หมัก ใบอันก้ามปูหมัก ใบมะขาม ใบไม้ต่างๆ เนาะ หมักใส่ปุ๋ยคอก แล้วก็ดินขุยไผ่นี่แหละมาเป็นส่วนผสม ปลูกต้นไม้งามงามพี่น้องเฮา <laughs> เอามาสู่เบิ่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือประโยชน์จากไผ่ นอกจากลำเพิ่นแล้ว ใต้ต้นเพิ่น ใต้ฮ่มเพิ่น ดินเพิ่น